นะ สบายดี ยามเช้าๆจ้าพี่น้องสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กับ แม่น้อยก็สิ ออกมาเว้าเรื่องคอมเมนต์ แล้วก็ต่างคนต่างเข้าใจคนละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ผู้หนึ่งเข้าใจอีกแบบหนึ่งผู้หนึ่งเข้าใจอีกแบบหนึ่งค่อยเข้าใจอีกแบบหนึ่ง อันสิ่งที่ค่อยเว้าคลิปเมื่อวานเนี่ยนะพี่น้องอืม อันคลิปชี้แจงเด้พี่น้องคลิปอธิบายชี้แจงนั่น เรื่องงานพอวันและกับกะหน้านะพี่น้องเอ้ยข่อยสิเล่าสู่ฟัง ข่อยเข้าใจอีกแบบหนึ่งเพิ่นว่าหยังเพิ่นเว้าว่าเป็นผู้หญิงก็ทำงานก่อสร้างอะไรข่อยฮู้จัก เฮ็ดได้เออ ข่อยสิบอกเด้อข่อยสิมาตอบเม้นชุมเจ้าให้มันเข้าใจกันคักๆเนาะข่อยฮู้แล้วว่าผู้หญิงเขาก็เฮ็ดได้ก็มีผู้หญิงเป็นกรรมกรก่อสร้างแต่ว่าความหมายของข่อยอะเนาะ คือความหมายว่าพ่อวันกับกันหน้าเฮ็ดงานหับงานมาหั้นนะเพิ่นคิดว่าข่อยนี่เป็นไปเบิกเงินเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะเออบ่บ่แม่น อิหยังคือพ่อวันกับคณะหับงานมาในความหมายของข่อยเออหับงานมาโดยเฉพาะแล้วต้องรับผิดชอบงานในความหมายของข่อย เข้าใจล่ะบ่เนาะ ผู้หญิงก็เฮ็ดก่อสร้างได้ผู้หญิงคนใดก็เฮ็ดได้แต่สำหรับข่อยข่อยบ่เคยเฮ็ดก่อสร้าง ให้ข่อยเฮ็ดกันข่อยก็เฮ็ดได้คือกัน เนาะบ่แม่นข่อยสิเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเออถ้า บ่มีคนซอยพอวันอีหลีอะหลอน่ะข่อยก็สิไปหาคนมาเพราะว่าข่อยก็บ่ได้เคยเฮ็ดก่อสร้างข้าวกินข้าวหยังข่อยก็หาเงินด้วยด้วยมันสมองอีกอย่างหนึ่งเออว่าซี่ซะเออข่อยบ่ถนัดหาเงินด้วยก่อสร้าง เด้อข่อยสิบอกข่อยสิอธิบายชี้แจงอันเรื่องคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะถนัดหาเงินแบบ ไผแบบลาวเออผู้หนึ่งหาเงินด้วยการขายแรงงาน แต่ข่อยถนัดหาเงินอีกอย่างหนึ่งข่อยบ่ถนัดหาเงินแบบเป็นกรรมกรก่อสร้างเรื่องว่าผู้หญิงเฮ็ดกรรมกรได้บ่ได้พี่น้องข่อยเห็นหลายอืมไผก็เฮ็ดได้หมดทุกคนถ้าว่าข่อยจำเป็นอีหลีข่อยก็เฮ็ดได้คือกันเออ สิ่งที่ข่อยออกมาเว้าออกมาชี้แจงออกมาอธิบายให้พวกเจ้าฟังให้พวกเจ้าเข้าใจคือว่าเนาะในความหมายว่างานนี่รับเหมาแล้วก็ต้องรับผิดชอบเข้าใจบ่ความหมายของข่อยข่อยบ่ได้เว้าเบียดเบียนคนอื่นและข่อยบ่ได้เว้า ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเลย หนึ่งมาเนี่ยเนาะข้อแรกเนาะบัดนี้ข้อที่สองมาเนาะหลายคนก็หลายแนวคิดพี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้าว่าข่อยนี่เบิกเงินเขาเจ้าไปใช้หนี้หมดข่อยสิบอกข่อยรับเหมาซื่อๆผัวข่อยรับเหมาซื่อๆแต่ว่าเงินสิ่งที่เบิกนั้นเบิกอยู่นำเจ้าของงาน เอาของดินพุ่นเขาบ่เบิกให้เออ เขาเบิ่งเวียกว่าเออมันได้ขนาดนั้นสมควรเบิกส่ำนั้นเวียกน่ะเนาะ ข่อยสิบอกมันบ่แม่นว่าเบิกเงินนำข่อยเด้อพี่น้องเข้าใจผิดแล้ว เออมันบ่แม่นว่าข่อยนี่เป็นเจ้าของอันที่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าซี่ซะพี่น้องเอ้ยข่อยน่ะเบิกเงินไปใช้หนี้จนหมดแล้ว บัดเขามาเบิกเงินแล ข่อยน่ะบ่มีให้ว่ะ ซุมที่บ่เข้าใจความคิดพวกที่ว่าอยากมานานพวกที่เขาสั่งข่อยเนาะ เนาะพี่น้องเนาะความคิดพวกที่เขาสั่งข่อย ข่อยเว้าในสิ่งที่เป็นความจริงเขาเขาเว้าว่ามันผิด ผู้เจ้าคิดออกบ่ข่อยเว้าในสิ่งที่มันเป็นความจริงเขานี่ก็เว้าว่ามันผิดเออเข้าใจนำกันคักๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องได้ไปเบิกนำเขาแต่ว่าเขาบ่ให้เบิกเขาเบิกหน้างานเจ้าก่อนเขาให้เบิกแล้วครึ่งหนึ่งเบิกเงินปุ๊บก็เอามาแบ่งกับมันนั่นค่าหน้ารถคนละครึ่งรถหักหนี้นะหักสินให้ข่อยของของอยู่ในห้างข่อย เออเอ็มร้อยบ่น้ำก้อนบ่ยาสูบบ่ที่เขาเอาของในห้างข่อยเข้าใจคักๆเด้อบ่แม่นข่อยเป็นเฒ่าแก่เองอืมข่อยบ่ได้จ้างเขาเองเขามาจ้างเฮาโตเฮาเป็นผู้รับเหมา เออเขาให้เบิกเงินตามหน้างานของเขาเขาเว้าจังซี่พี่น้องเอ้ยเขาเว้าให้นั่นเฮ็ดงานช้าจังซั่นจังซี่เขาเขาเว้าให้หั้นนะพี่น้องเออ อันนี้เป็นข้อที่สองที่ว่าเขาเว้าเฉพาะว่าพวกที่อยากเข้ามาเว้าให้ข่อย เขาสั่งข่อย คนที่เขาบ่มักคนที่เขาสั่งหั้นเว้าให้ตายเขาเขาว่าเฮาผิดพี่น้อง อีหลีเออ หาสร้างชาวบ้านพี่น้องเอ้ยคนบ่ได้รู้จักกันก็มาสั่งข่อยว่าซี่ซะข่อยบ่ได้เฮ็ดสั่งให้เราเราก็มาสั่งข่อยรู้ว่าข่อยหั้นเฮ็ด YouTube เออเฮ็ดลงโลกโซเชียลข่อยรู้จักเขามีสิทธิ์คอมเมนต์ข่อยก็มีสิทธิ์ตอบเมนต์เขาคือกันแม่นล่ะบ่พี่น้องอืมข่อยก็ต้องตอบเขาให้เขาเข้าใจ ในสิ่งอยู่ในสิ่งที่ข่อยสื่อสารออกไป อืมบางคนเขาก็เข้าใจยากบางคนเขาสั่งเฮาเขาก็ตีราคาเฮาอีกไปแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยข่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ เนาะ เรื่องว่าเฮ็ดเวียกบ่มีหยังบ่ไผก็เฮ็ดได้ผู้หญิงผู้ชายเฮ็ดได้หมดแต่ปัญหาว่าข่อยบ่ถนัดเรื่องเฮ็ดกรรมกรแบกหาบในแบบนี้ข่อยหาเงินอยู่ในแบบของข่อยเองพี่น้องเออว่าซี่ซะ ทุกมื้อนี่ก็ข่อยเป็น ผู้เก็บกำเงินอยู่ในครอบในครัวข่อยอยู่แล้ว ว่าซี่ซะพี่น้องสุผู้สุคนแม่นบ่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เรื่องเฮ็ดได้ข่อยก็เฮ็ดได้ไผก็เฮ็ดได้ แต่ว่าความถนัดของข่อยข่อยบ่ไปทางนั้นเพราะว่ามันใช้แรงงานว่าซี่ซะพี่น้องเออส่วนข้างหน้านั้นเราเป็นช่างอยู่แล้วเราถนัดฝ่ายนี้อยู่แล้ว เออเขาว่าเขาหับเหมางานข่อยอยากสื่อสารออกมาว่าหับเหมาอยู่นำกันแล้วอะไรสิมาถิ่มเรื่องส่วนตัวก็ต้องแยกแยะออกเรื่องส่วนตัวเรื่องงานก็คือเรื่องงานบ่แม่นข่อยบ่เข้าใจเออเราบ่ได้เคยเข้าข้างคนที่เฮ็ดผิดพี่น้องไอ้อืม ถูกคือถูกผิดคือผิดพี่น้องเอองานกับเรื่องส่วนตัวเราต้องแยกแยะแม่นบ่ ทุกคนข่อยสิออกมาเว้าใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นบ่เด้อจ้าข่อยเว้าไปตามความจริงพี่น้องเอ้ยเว้าไปตามความเป็นจริงเป็นจริงอะไรเนี่ยเพิ่นว่าว่าไหนว่าพ่อหวันออกคลิปให้กาหน้าไปหาประสบการณ์ประสบการณ์หยังคันงานนี่แล้วแล้วจังไปเราก็ยังเว้าอยู่เด้เออให้มันแล้วก่อนเราก็เว้าอยู่ ให้มันแล้วงานนี่ก่อนแล้วจังไปเราก็เว้าอยู่เด้เว้ากันอยู่ให้แล้วแล้วจะอยากไปใส่กับไปรับเหลี่ยมซื่อๆนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าหลวงหลายหรอกจับเหลี่ยมจับเหลี่ยมซื่อๆเหลือแค่นี้ซื่อแฟงเดียวนี่หนึ่งซื่อๆนะก็ยังเฮ็ดบ่รอดหน้ากินบ่เนาะคนเฮา ขอกินน้ำก็เด้อพี่น้องเด้อมันอยากให้ คอมเมนต์มานั่นมีแต่ผู้ที่ว่าเขาสั่งข่อยแล้วเขาก็เว้าใส่ข่อยเว้าแดกเว้าดันใส่ข่อยเว้าแนวเสียๆหายๆผู้ฮักเฮาเพิ่นก็เข้าใจเฮาพี่น้องเพิ่นผู้ ฮักเฮาเพิ่นก็ต้องเข้าใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาเว้าอยู่ในสิ่งที่มันเป็นความจริงนี่ก็คือความจริงบ่แม่นสิเว้าว่ามันเข้าข้างอยู่ในคนที่ว่า ผิดเป็นความผิดเบิดเว้าหยังก็ผิดเบิดเฮ็ดหยังก็ผิดเบิดเพิ่นเกลียดเพิ่นซังเพิ่นเพิ่นเกลียดเพิ่นซังเด้ซะ ผิดเบิดผู้อันพันแนวคันเพิ่นเกลียดเพิ่นซังเพิ่นเกลียดเพิ่นซังเขานางอ้นนางมุนข่อยไปอยู่ไปติดสนิทกับเขาอยู่กินกับเขาคุกคีกันอยู่นำกันกับมาซังข่อยเบิ่งกว่าพี่น้องอันนี้แหละพวกบ่แยกแยะสิบอกเนาะแม่นบ่ทุกคนเนาะ เข้าใจยาก ข่อยสื่อสารออกไปคือความเป็นจริงข่อยบ่ได้ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นอืมบ่แม่นข่อยสิอยากมาเว้าแล้วก็คนลาวคือกันก็ยังมาคอมเมนต์อยู่ในสิ่งที่มันบ่ถูกบ่ต้อง อืม แม่นอยู่ว่าข่อยถ่ายคลิปข่อยหากินอยู่ในสื่อออนไลน์ข่อยก็เข้าใจเนาะข่อยสิตอบเด้อข่อยตอบเจ้านะสิ่งที่เจ้าคอมเมนต์ออกมานะข่อยก็มีสิทธิ์ตอบ ว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้เด้อข่อยก็ตอบเจ้าคือกัน อืม เอาก็มีสิทธิ์ตอบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแม่น้อยว่าซี่เนาะพี่น้องเออ มันเลยยาวมาพี่น้อง แม่นบอกพี่น้องทุกคน เฮ็ดเวียกอากาศดีได้ นี่ให้แน่เนาะ คนทั้งโลกเนาะพี่น้องเนาะเฮาเสียดให้คือใจ เขาทั้งหมดก็ คือสิยากแล้วแต่เขาสิคิดแล้วเขาสิคอมเมนต์เม่นแนวมันบ่ถือข่อยก็ออกมาตอบเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็ออกมาตอบออกมาชี้แจงมา อธิบายให้เขาอกเข้าใจเออ ให้เข้าใจนำกัน บางคนก็เข้าใจอีกแบบหนึ่งบางคนก็ว่าแล้วแต่ว่าความคิดของไผของเราไผคิดแล้วก็ข่อยบ่ได้สนข่อยถ่ายทอดออกมาในแบบของข่อย ในแบบที่ว่ามันเป็นความจริงอีหลี ข่อยบ่ได้หาเรื่องเอากับความจริงอีหลีนี่ มื้อนี้อากาศก็คักอะไรใด ลมเย็นเย็นคือฝนสิมานี่แหละ มื้อนี้อากาศดีขนาดเลยมื้อนี้ อากาศดีสุดยอดเลยเนี่ย มีลมมีฝนแล้วล่ะ คือฝนสิมาคือยามฝนนี่ อากาศ วานนี่เด้ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า มื้อนี้แหละอือใครแน่ฟ้าคือเฮ็ดหลายแท้นะฮะ บ่
เผื่ออีเหาะเลย ก็บอกให้เราเห็ดเผื่อ
เออเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดจ้ะ ข่อยลุกมาข่อยก็ยังบ่ได้ล้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ครีมข่อยก็หมดท่าแหละพี่น้องทุกคนเด้อหมดท่าแล้วมันแพงหลายเขาก็เลยยังบ่ทันซื้อเพราะว่าเงินเดือนเดือนนี้มันก็บ่พอใช้พอจ่ายนะพี่น้อง หมดครีมใช้แล้วก็ยามัน อดเอาก่อนคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลง <coughs> เดือนนี้เฮา เงินเดือนเฮามันน้อยมันบ่พอใช้เฮาก็หยุดพักก่อนพี่น้องไปตามธรรมดาข้อยก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วข้อยก็ก็สิเว้าคือเว้าหั้นแหละพี่น้องทุกคนเด้อ เฮาเว้าความจริงก็มันเป็นอันผิดอันแม่นไปหมดทุกอันพันแนวเพิ่นผู้ที่ว่าเขา ผิดไปหมดสำหรับคนที่เขาบ่ฮักบ่แพงเฮา เว้าสิซะ เฮาเว้าแนวมันถูกก็ยังว่าข่อยนี่เว้าแนวบ่ถูกประจานเขาซั่นซี้น่าจะพูดหลังไมค์ข่อยเว้าแล้วหลังไมค์ข่อยก็เว้าแล้วอืมข่อยเว้ารายละเอียดเรียบร้อยหมดและอิหยังข่อยก็เว้าแล้ว ข่อยก็มาอ่านเบิ่งคอมเมนต์มีแต่คนมาว่าข่อยอ้าว ข่อยหาเรื่องคนติข่อยว่าข่อยบ่ได้หาเรื่องไผไปตามความเป็นจริงเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้าใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเด้อเฮาเว้าในเรื่องความเป็นจริงเลยเรื่องว่าเออเจ้าก็คือบ่ไปหิ้วปูนซอยผัวเจ้านะแม่ใหญ่น้อยข่อยสิเว้าความจริงสู่ฟังข่อยสิบอกซะเนาะว่าข่อยนั้นบ่ถนัดทางนั้นเรื่องเฮ็ดน่ะเฮ็ดได้ แต่ข่อยมีเวียกอื่นของข่อย เวียกอื่นของข่อยสิไปหาเงินเวียกอื่นของข่อยอืม ในสิมันเป็นความจริงคือว่าเขาหับเหมางานแล้วเขาสิมาลอยแพกันแบบนี้มันสิแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะทุกเดียวสู้ไปเข้าข้างอยู่ในสิ่งที่มันบ่ถูกแม่นและซุมเจ้าสั่งข่อยแล้วก็สิมาเว้าผิดหมดทุกอันพันแนว คนสั่งเฮานี่เฮาเว้ามันยังก็บ่ถูกดอก มันก็สร้างหัวเขาแล้วแล้วแต่ว่าเข้าใจก็เข้าบ่เข้าใจก็สร้างเด้อข่อยบ่ได้แค่หวั่นไหวแล้วข่อยก็บ่ได้แคร์เด้อหากข่อยออกมาตอบออกมาเว้าข่อยก็มีสิทธิ์ตอบมีสิทธิ์เว้าบ่แม่นสิว่าให้พวกเจ้าคอมเมนต์เว้าให้แต่ข่อยฝ่ายเดียวมันบ่แม่นเด้อค่ะอืมข่อยต้องออกมาเว้าในสิ่งที่ว่ามันเป็นความจริงหรือบ่มันจั่นจั่งซี้หรือบ่ข่อยต้องออกมาเว้า อืมข่อยบ่ให้เว้าให้ข่อยฝ่ายเดียวดอกค่ะพี่น้องเออว่าซี่ซะเนาะเนาะทุกคนเนาะคันสั้นแหละบ้านเมืองมันสิมีคือมีแปรมีกฎหมายบ้านเมืองบ่พี่น้องอืมมันก็ต้องมีศาลยุติธรรมบ่คันสั้นนะไผผิดไผถูกเขาก็ขึ้นศาลไปตัดสินกันพี่น้องเออบ่แม่นสิว่าเอิ้นนะข่อยเฮ็ด YouTube แหละพวกเจ้าแล้วมีสิทธิ์ด่าข่อยอย่างเดียวป้าเขาด่าโลด มันบ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ยในสิ่งที่ว่าข่อยสื่อสารออกมานี่มันเป็นความจริงข่อยมีสิทธิ์ออกมาชี้แจงออกมาอธิบายให้เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เว้าจังซี่เราได้ข่อยได้ ก็สร้างเขาเขาอยากด่าให้เขาด่า โอ้ ด่าคนก็ต้องด่าให้มันถูกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผิดเนี่ยข่อยยอมให้เว้ายอมให้ด่าเด้อพี่น้องเด้อข่อยยอมถ้าว่าข่อยผิด ถ้าว่าข่อยบ่ผิดนี่ข่อยก็สู้ หัวชนผาคือกันได้ข่อยก็บ่ยอมคือกันได้พี่น้อง หัวชนผาคือกันข่อยก็ได้ เนาะทุกคนเนาะ <coughs> เบื่อได้ เซ็งบางทีก็ เฮาเว้าแม่นหยังก็ผิดไปหมดทุกอันพันแนวพวกนี่แหละอันน่ะพวกที่ว่าซ่องแซอะไรพี่น้องเข้ามาน่ะบ่แม่นคนอื่นดอกเออ พวกซ่องแซโดยตรงเข้ามานี่พวกนี่แหละอืมเข้ามาปั่นป่วนเข้ามาวุ่นวายเข้ามาเสาะแสะเข้ามาเว้าให้เฮาข่อยบ่ได้บล็อกพวกเพิ่นเข้ามาโลดพวกเจ้าเข้ามาด่าข่อยข่อยบ่ได้ว่าหวั่นไหวดอกนี่แหละข่อยก็สิออกมาตอบเจ้าอืม ถ้าว่าข่อยเฮ็ดผิดเนี่ยข่อยก็สิยอมยอมพวกเจ้าคือกันถ้าข่อยเฮ็ดผิดถ้าว่าเฮ็ดถูกแล้วให้ข่อยยอมข่อยบ่ยอมเด้ออืมข่อยบ่ยอมเพราะว่ามันมันคือความจริงแล้วข่อยจะบ่ยอมเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็ต้องเว้าอยู่ในสิ่งที่มันถูกมันต้องมันสมมันควรพี่น้องเอ้ยบ่สมมาพาควรเฮาก็เว้า เออบ่ฟังความผู้ใหญ่เฮาก็เว้า เรื่องงานและกับเรื่องส่วนตัวเฮาก็ต้องแยกแยะเอามาส่งซีมังเด้อพี่น้องเอ้ย มาส่งซีมังเออเอาออกเอาออกเรียนไม่ทันละเรียนนี่หันก่อนก็ได้เออไม่ข้างห้านก่อนก็ได้นะวางแล้วนะ เอามาส่งซีมัง พอวันเฮ็ดคนเดียว <coughs> คันสิเว้าถึงว่าเงินแรงงานพอวันเฮ็ดบ่ก็สิเหลือน้อยๆแน่ๆพี่น้องบ่ได้เหลือหลาย กรรมกรอีกเด้ แล้วก็ทางพอวันกับกะหน้าน่ะหารครึ่งกันสมมุติว่าเบิกเงินมาสิบล้านนี่ก็หารกันโลดคนละห้าล้าน เด้อเขาสิเล่าเนาะเล่าเรื่องเงินบัดนี้ เบิกมาสิบล้านหารกันโลดอ่ะกะหน้าห้าล้านพอวันห้าล้านเนาะแล้วก็ต้องเออยังยังเบิกสิบล้านมาก็ต้องหักค่ากรรมกรก่อนว่าเขาเฮ็ดจักมื้อจักมื้อเนาะเฮ็ดหลายมื้อบ่เฮาก็ไล่ไปตามมื้อเขาเฮ็ดเฮาไล่เงินให้เขาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เหลือจากนั้นแล้วก็อันเอ็มร้อยค่ายาสูบค่ากาแฟค่าอันค่าเบียร์เขานำอืมแล้วข้อยก็หักเอาของข่อยเรียบร้อยหมดเหลือจากอันนั้นกรรมกรเหลือจากค่าเบียร์ค่าเอ็มร้อยค่าน้ำก้อนค่ายาสูบแล้วเขาจังมาแบ่งกันเขาเหลือนะคนละล้านปลายกีบ โอ้ยข่อยว่า ข่อยก็ลอย บ่พอสิได้ใช้ดอกพี่น้องเอ้ย กรรมกรพุ่น เขาได้นำข้าวน้ำเขาก็เลี้ยงบัดนี้บ่แม่นเว้าดอกเขาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแม่นอยู่ดอกเขาถือมาเองก็ หากของกินของอยากเขาก็ฮ้องเขากินนำกินนำกันพี่น้องเฮาก็บ่ว่าดอกเรื่องนี้นะเฮาก็รู้จักอยู่เฮาบ่เว้าถึงดอกพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ทุกคนเนาะ เอาแล้วก็คือสิเข้าอกเข้าใจอยู่นำกันเนาะพี่น้องสิ่งที่มันเป็นความจริงเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ว่าสิเข้าใจใครบ่เข้าใจแล้วก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นฮักเฮาเพิ่นก็เข้าใจเฮาผู้เพิ่นบ่มักบ่ฮักเฮาก็มีแต่อันผิดหมดพี่น้องเอ้ยเอาก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ไผแต่ลาวเนาะค่ะทุกคนเนาะลาไปก่อนคลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่จ้า